สวัสดีครับ พบกับเป้รถเก๋งมือ 2 เกรด A รถสวยสภาพดี การันตีรถเกรด A อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับมี หัวข้อหนึ่งที่ผมอยากจะทำนะครับ ก็คือผมอยากจะให้ดูความต่างนะครับ เคยสงสัยไหมครับ อัลติส รถปี 19 เหมือนกันนะครับ แต่เป็นตัว All New กับตัว 1.6G ของ อัลติส นะครับ ธรรมดาเนี่ย รถปีเดียวกัน มันต่างอะไรบ้าง มีอะไรที่ต่างบ้าง มีอะไรที่เหมือนบ้างนะครับ อยากรู้ไหมครับ อยากรู้ต้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนะครับ แล้วดูคลิปนี้ให้จบนะครับ มาเลยครับ เริ่มต้นเลยครับ คันนี้ทางซ้ายนะครับ เป็นตัว Altis 1.6G เช่นกันนะครับ แต่เป็นตัวปี 19 ตัว New นะครับ ทางขวานะครับเป็น 1.6G เช่นกันนะครับ รถปี 19 เหมือนกัน แต่เป็นตัว G ธรรมดานะครับ รถความสวยความต่างแค่มองก็เห็นชัดเจนแล้วนะครับ อย่างจุดแรกที่เห็นเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าที่ได้มานะครับ หรือว่า ของเดิมของเขานะครับ จะเป็นกระจังหน้าแบบ รางน้ำสีดำๆด้านๆแบบนี้สี่แถบแบบนี้นะครับ เป็นธรรมดาเนาะแล้วก็โฉมเนี่ยการดีไซน์ครับไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ไม่มีสปอตไลท์คันซ้ายมีไฟสปอตไลท์มาให้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นส่วนกระจังหน้านะครับ เขาจะปรับโฉมนะตัว New นะครับ เหลือแค่เป็นโครเมียมเส้นเดียวขีดเดียว แล้วก็ตัดกับตัวสีดำเงาเมทัลลิกแบบนี้นะครับ นี่ความต่างนะครับ แต่ตัวของเดิมของตัว 1.6G ตัวนี้ 1.6 นะครับ ตัว New ตัวนี้ตัว10 19 เหมือนกันนะครับเนี่ย แต่อันนี้ จะเป็นแบบ 2 ปีกนะครับ 2 ปีกกับไฟที่เป็น multi-reflector นะครับ แต่ของตัว New จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาให้แล้ว แล้วก็มีการจัดวางมาแบบใหม่นะครับ ไฟ Daytime Running Light ก็มี มาให้แบบว่าต่างกันเลยนะครับ มีไฟโปรเจคเตอร์ ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ตรงกลาง แล้วก็จุดบล็อกจุดที่ 3 นะครับ จะเป็น แบบ ไฟ Daytime Running Light มาให้ทั้ง 2 จุดเลยนะครับ ส่วน ตัว G ธรรมดานะครับ จะเป็นไฟ Daytime Running Light มาให้ทั้ง 4 ดวงเลยนะครับ แต่ถ้าความสวยหรูทรงสปอร์ตนะครับ ต้องยกให้ตัว New เขาเลยนะครับ เรียกว่าสวยหรูดุดันนะครับ จะทรงสปอร์ตมากกว่าของตัวเดิมของเขานะครับ รถเนี่ยรูปทรงต่างๆนะครับจะเรียกว่าออกมาดีไซน์เป็นทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับ รถปีใหม่เนาะไม่ใช่ปีใหม่โฉมใหม่นะครับโฉม All New นะครับ นี่คือความต่างนะครับ ฝากระโปรงนะครับ กระโปรงหน้านะครับ เรียกว่ามีริ้วสันคมแบบนี้สันเหลี่ยมชัดเจนแบบนี้นะครับ ถ้ามองเห็นอย่างนี้ครับจะเห็น มีสันคมนูนๆนะครับ เรียกว่าเป็นตัวการเพิ่ม การขับขี่นะครับ เรียกว่าให้รถเนี่ยยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับ จะต่างกับตัวของตัวเดิมเพราะว่าฝากระโปรงก็จะมีแค่ตัวริ้วสันคมเป็นตัว V แบบนี้ V โค้งๆแบบนี้นะครับทางซ้ายทางขวาเนาะ ดังนั้นครับการขับขี่รถก็สมรรถนะเนี่ยมีความต่างกันแน่นอนเรียกว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ส่วนกระจกนะครับกระจกที่ได้มานะ ถ้าเห็นความต่างนะครับ ของใหม่เนี่ยครับกระจกจะมีความกว้างกว่านะกว้างกว่าและ slope กว่านะครับ องศาเนี่ยมันจะนอนกว่าเนาะ ส่วนทางขวานะครับของตัวเดิมเขานะครับจะมี เรียกว่าหน้าจะแคบกว่านะครับแคบกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับ กระจกจะเป็นไฟฟ้าทั้งคันเหมือนกันนะครับ แต่หูจับนะครับเป็นโครเมียมเช่นกัน แต่ว่า ของตัวใหม่นะครับ จะเป็นแบบมีเขาเรียกว่ามีความเนียนมากกว่านะครับ เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ แต่ถ้าของตัวเดิมของตัว G นะครับ จะเป็น จะใหญ่กว่าแล้วก็มีความนูนนะครับ จะต่างกันนะครับ Smart Entry ได้มาเหมือนกันเป็น keyless เหมือนกันนะครับ ผิวพรรณตัวรถนะครับริ้วสันคมต่างๆ เนี่ย ความมนต่างๆครับ ถ้ามองจากข้างๆจะเห็นนะว่า ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ตัว All New นะครับ จะมี เล่นแบบริ้วสันคมแบบดูให้แบบดูเล็กกระทัดรัดมากขึ้นนะครับ ดูทรงสปอร์ต จะต่างกับตัวของตัว G ธรรมดานะครับ ที่จะเป็นดูทรงกว้างๆนี้ใหญ่ ๆ นะครับ แต่ภายในนะครับ ภายในเท่ากันนะครับ เรียกว่ารถดีไซน์ความหรู จะดูดีมากขึ้นครับ แต่เป็นตัวบล็อกเครื่องตัวเดียวกันนะครับ ตัวเครื่องเป็น Dual VVTi เช่นกันเลยนะครับ ส่วนตัวแม็กนะครับ ตัวแม็กตัวย่างนะครับ ของเดิมของเขาเนาะจะเป็นแม็ก two-tone ลายกราฟิกแบบนี้เทาดำแบบนี้นะครับคู่หน้าเป็นดิสเบรกนะครับ แต่นะครับของตัว ปี 19 ที่เป็น All New แล้วนะจะเป็นอัลลอยสี บรอนซ์แบบนี้นะครับคู่หน้าเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับ ตัวยางนะครับ ก็ยางก็ต้องใหม่กว่าแน่นอนนะครับ เรียกว่าความสวยความต่างแล้วแต่ชอบนะครับ ความสวยความต่างแล้วแต่ชอบเลือกเอานะครับ ส่วนราคานะครับต่างกันอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทนะครับ ถ้าชอบตัวใหม่ All New นะครับ ก็เลือกตัว All New ได้เลยนะครับ ส่วนตัวเก่านะครับ ก็เลือกตัวเก่าได้เลยนะครับ ตัวโช้คต่างๆนะครับ และยังเป็นโช้คของตัวเดียวกันนะครับเรียกเป็นว่าเป็นตัวเดียวกันเลย นะครับ ต่างแค่โฉมนะครับรถต่างแค่โฉมเท่านั้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปลองส่องกันในทางด้านท้ายว่างว่า 2 ตัวนี้ต่างกันแบบไหนเป็นยังไงไปดู ถ้ามองจากทางท้ายนะครับ จะเห็นเลยว่า ตัว 1.6G ธรรมดานะครับ จะยังไม่มีสเกิร์ตเรียกว่ายังไม่มีสเกิร์ตมาให้นะครับ แบบนี้จะยังไม่มีนะครับ แต่ ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่เนี่ยเขาจะทำมาให้คล้ายๆเขาเรียกว่าคล้ายท้ายแคมรี่เลยนะครับ ตัวรุ่นพี่เขาเนาะคล้ายแคมรี่นะครับจะมีความนูนขึ้นมานะครับ แบบนี้มีความมนนะครับ จะสันคมจะไม่ชัดเจน แบบตัวที่เป็นของ ตัว Altis ตัว 1.8 1.6G นะครับ นี่คือความต่างนะครับ แล้วก็ดีไซน์ต่างๆนะครับ หรือสันคมความนูนต่างๆ เรียกว่าเล่นมุมต่างๆนะครับ ต่างกันเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ บอกเลยว่าเห็นทั้งสองเนี่ยเห็นแล้วว่าต่างกันเลยนะครับ ของเดิมของเขานะครับ ดีไซน์มาเป็นแบบปลายดาบซามูไรหรือปลายข้าวหลามตัดนั่นเองนะครับ ตัว 1.6G ตัวปี 19 นะครับ แต่ตัวนี้เป็น All New แล้วนะครับ ไฟท้ายจะเป็น แบบนี้นะครับ เรียกว่าตัดด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้นะครับ เป็น LED แล้วเช่นกันนะครับ ไฟท้ายก็ต่างกันนะครับ ความต่างนะครับที่ลงตัวเซ็นเซอร์ถอยนะครับ 2 จุดมีให้ทั้งคู่เลยนะครับ คราวนี้เห็นความต่างตรงนี้แล้วนะครับ กระจกก็ต่างนะครับ กระจก จะมี ของตัวเก่าจะกว้างกว่ากว้างนะครับ กว้างกว่า แต่ตัวใหม่นะครับ จะเป็นแบบจะแคบกว่าหน่อยนึงนะครับ เรียกว่าย่อส่วนย่อกระจกตรงมองหลังนะครับ แต่ว่า ถ้าทิวทัศน์ภายในนะครับ สภาพภายในเนี่ยกว้างเหมือนกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของภายในครับเป็นยังไงไปดู สภาพของภายในนะครับ ภายในนะครับ นี่เลยเป็นสีเบจตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะครับ เรียกว่าโฉมไม่เชนของตัว 1.6G ตัวนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับคอนโซลจะเป็นแบบเนียนๆแบบนี้เป็นแบนแบบนี้นะครับ เรียกว่ากราฟิก two-tone แบบนี้เลย จะต่างกับปีของเขาที่เป็นรุ่นพี่ยังไง เดี๋ยวเรามาดูเทียบกันไปเลยนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะเบาะเป็นสีเบจ bucket seat ธรรมดาแบบนี้นะครับ เกียร์เป็น CVT 7 speed เหมือนกันนะครับ คอนโซลนะครับ ดูคอนโซลไว้เนาะนี่คือความต่างของเขานะแต่ว่าพอเรามาดูกันที่ของตัวรุ่นพี่เขา เปิดมานะครับ แผงประตูนะครับ บอกเลยจะเป็นไม่ใช่สีครีมธรรมดาเป็นครีมขาวๆนะครับ ออกขาวๆเลยนะครับ แล้วก็แผงคอนโซลจะมีเลนสันความนูนนะคล้ายๆเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับเรียกว่าสวยหรูทรงสปอร์ตของเขาเลยเรียกว่าต่างกันนะครับ หัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์ก็ต่างเช่นกันนะครับ หัวเกียร์จะมีความสันนูนขึ้นมานะครับ เรียกว่าเพิ่มกรอบ body ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ระบบ TRC นะครับมาอยู่ตรงกลางเลยนะครับเรียกว่าระบบการลื่นไถลนะครับ safety เนี่ย ย้ายมาอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนตัวจอนะครับที่จอเป็น AM FM วิทยุนะครับ ก็เรียกว่าขึ้นมามีจอนูนขึ้นมาแบบนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือความต่างนะครับ กว้างและต่างและดูสบายดูกว้างมากกว่านะครับ ภายในนะครับเบาะเนี่ยจะเป็นแบบ bucket seat แบบนี้เป็นสีขาวๆครีมๆตัดกับตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ตะเข็บด้ายสีขาวนะครับรถจะสวยหรูกว่านะครับ เบรกมือก็ยังได้มาเป็นเหมือนเดิมเช่นกันนะครับ รถจะดูทรงสปอร์ตมากกว่านะครับภายนอกภายในนะครับต่างกันประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับถ้าส่องข้างหลังนะครับ ความกว้างสบายนะครับบอกเลยว่า พอๆกันนะ ภายในนะครับบอกเลยภายในอ่ะระยะความกว้างต่างๆเท่ากันนะครับ แต่จะต่างตรงที่ของเขาไม่มีตัวไฟ ตัว All New นะครับไม่มี fast charge 2.1 แอมป์นะครับนี่คือที่เขาไม่มีนะครับ ที่เขาต่างกันเนาะ แต่ตัว 1.6G ปี 19 คันนี้ตัวโฉมปกตินะครับมีนะครับมีให้ นี่ความต่างนะครับ แต่ถ้ามองนะครับมองผิวเผินนะครับ ตัวเก่าเนี่ยกว้างกว่าดูกว้างกว่านะครับถ้ามองจากภายนอกไปเนี่ย ดูกว้างนั่งสบายกว่านะครับ แต่รูปทรงนะครับแล้วแต่ชอบแบบไหนชอบแบบเก่าแบบใหม่นะครับแต่ตัวแบบใหม่ก็จะไปดูว่าทรงสปอร์ตมากกว่านะครับ ราคาก็ต่างกันนะครับโฉมคนละโฉมนะครับราคาต่างกันอยู่ 100,000 บาทเลยนะครับ รถ2คันนี้ใครชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามใจเลยนะครับคันนี้ก็ราคา 400,000 กว่าคันนี้ก็ 500,000 กว่านะครับต่างกัน 100,000 บาทนะครับสนใจคันไหนโทรหาผมนะครับปรึกษาเรื่องรถอาทิตย์มือ2เกรดเอนะครับ รู้ลึกรู้จริงเรื่องรถต้องโทรหาเป้เท่านั้นนะครับผมเป็นฝ่ายจะซื้อมาก่อนนะครับดังนั้นเรื่องรถเนี่ยผมดูละเอียดทุกมุมทุกจุดผมดูได้หมดนะครับและบอกทุกตรงเลยนะว่า ตรงไหนไม่เดิมตรงไหนโดนมาเรียกว่าไม่มีหมกเม็ดใดๆทั้งสิ้นนะครับซื้อความสบายใจของลูกค้าไปได้เลยนะครับ อยากได้รถดีรถเดิมไม่อยากโดนย้อมแมวนะครับแนะนำให้โทรหาผมนะครับ 0947894848 นะครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ห้องเครื่องนะครับว่าบล็อกของห้องเครื่องนะครับเป็นยังไงนะครับอันนี้คือตัว 1.6G ธรรมดาตัวเดิมของเขานะครับ เป็น Dual VVTi นะครับนี่คือนวัตกรรมของตัว 1.6G นะครับ เรียกว่าสภาพเครื่องแบบนี้อันนี้มีฝาครอบนะครับ มีฝาครอบตำแหน่งต่างๆนะครับเรียกว่าแบตอยู่ตรงนี้เนาะ นี่คือบล็อกของเขานะครับแล้วเรา เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันในส่วนของการดีไซน์ของตัว All New นะครับว่าเป็นยังไง ตัว All New นะครับสภาพห้องเครื่องนะครับมีการย้ายตำแหน่งแบตนะครับแบตจากอยู่ตรงนี้นะครับจะย้ายมาตรงนี้แล้วก็กรองอากาศนะครับมีการย้ายตำแหน่งกันนะครับกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์กล่องไฟอยู่ตรงเดิมนะครับ ตัวบล็อกคันนี้ยังไม่บอกเลยว่าไม่มีฝาครอบนะครับไม่มีฝาครอบห้องเครื่องนะครับ ตัวเครื่องได้มาเป็นตัวเดียวกันนะครับ น้ำมัน coolant ตำแหน่งอยู่ที่เดิมนะครับของเดิมของเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ body ต่างๆนะครับอยู่เดิมๆแบบนี้ จะมีต่างก็คือโครงสร้างของตัวคานนะครับคานหน้านะครับ คานหน้าปกติแล้วของ อันนี้จะมีเว้าลงมานะครับเว้าลงแล้วก็ ลากมานี่เลยนะครับ แต่ทีนี้อันนี้จะมีฝาครอบอยู่นะจะมีฝาครอบพลาสติกนี้ครอบอยู่นะครับเป็นดำด้านครอบอยู่อย่างนี้มันจึงไม่เห็นครับแต่ว่าถ้าเป็นของ อัลติสนะครับตัวหนึ่งตัวเก่าเนาะ จะเป็นคันหน้าแบบนี้เลยนะครับ คันหน้าเห็นแบบนี้เลยชัดเจนนะครับอย่างนี้เลย ดังนั้นเวลาเราดูรถเนี่ยว่าชนหรือไม่ชนหน้าเนี่ยตัวเก่าดูง่ายกว่านะครับตัวเก่าดูง่ายกว่านะ จะเห็นเลยว่าคานหน้าเดิมๆแบบนี้อันนี้ไม่เคยโดนชนอย่างเงี้ยคานหน้าเดิมๆนะครับ แต่ตัวรุ่นพี่เขาเนี่ยตัวใหม่นะครับจะมี โดนปิดอยู่อย่างนี้แต่ จะดูยากนิดนึงต้องส่องนะครับต้องส่องแล้วใช้ความชำนาญนิดนึงเนี่ยดูหัวนน็อตอย่างเงี้ยครับ ต้องส่องเข้าไปดูอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าจะแกะก็แกะดูได้ไม่แกะได้แต่ว่ารถมันจะเป็นริ้วรอยนะครับ ทำให้ราคาตกเนาะ แต่ไม่เป็นไรผมดูให้แล้วนะครับคันนี้ทั้ง2คันนะครับเป็นรถสภาพเดิมๆนะครับไม่เคยโดนชนเลย ทั้งคู่นะครับ box set ต่างๆฝาเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับเป็นชุดเดียวกันนะครับ box set เดียวกันแต่ว่ามีการเรียกว่าริ้วสันคมเนี่ยมีการเปลี่ยนนะครับ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวพี่กับตัวน้องนะครับ เรียกว่าคล้ายๆกันนะครับแต่มีความโค้งความมนต่างกันนะครับคราวนี้ เรามาดูกันในส่วนของตัวฝากระโปรงท้ายกันบ้างเป็นยังไง ฝากระโปรงท้ายจุดแรกเลยนะครับของเขานะครับของเดิมนี่ อยู่ตรงกลางอย่างนี้นะปุ่มกดเนาะนี่อยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับ แต่ ตัว All New นะครับจะอยู่ย้ายมาอยู่ทางซ้ายทางขวานะครับอย่างนี้ นี่ครับ อยู่ทางขวาแบบกดอย่างนี้เนาะนี่ อยู่ทางขวานะครับนี่คือความต่างของเขานะครับ เปิดม่านนะครับสภาพ ทั้งนอกทั้งในนะครับเรียกว่าเดิมๆแบบนี้นะครับเดิมๆแต่ของเขานะครับพรมเนี่ยจะเป็นพรมแบบหุ้มหัวน็อตแล้วนะเป็นพรมหุ้มหัวน็อตแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะไม่เห็นนะ สภาพโครงต่างนะ body เดิมๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ ภายในก็ดีไซน์เหมือนเดิมครับกว้างขวางนะ465 ลิตรนะครับ คนเข้าไปนอนได้ถึง2คนเลยนะครับ ขออนุญาตเปิดดูนิดนึงข้างในนะครับ ข้างในนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ นี่คือตัว All New นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันในตัวของรุ่นน้องเขานะครับเป็นยังไง เหมือนเดิมไหมนะครับ ต่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้พรมไม่ได้ครอบนะครับไม่ได้ครอบเข้าไปตัวที่ตัวนี้เนาะ ตัวของน็อตนี้แต่ว่าของพี่เขานะจะครอบนะครับอันนี้เราเปิดดูภายในนะครับ ภายในก็ต่างนะครับเพราะว่าตรงนี้ยางอะไหล่เนี่ย อันนี้ก็จะมียางอะไหล่แล้วก็มีกุญแจเครื่องมือต่างๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ของพี่เขาจะมีเป็นโฟมนะครับโฟมมาครอบอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือความต่างของเขานะครับ ความกว้างนะครับบอกเลยว่าพอกันนะครับ ความจุ 460 ลิตรเท่ากันนะครับ นี่คือความต่างนะครับเรียกว่าเปิดกระโปรงให้ดูทุกจุดเลยนะครับ เปิดกระโปรงให้ดูเลยครับทางขาให้ดูแล้วนะครับทุกจุดทุกอนูนะครับ มีต่างอะไรบ้างนะครับนี่คือความต่างของเขานะครับมาเรามาสรุปกันครับความต่าง2ตัวนี้นะครับเป็นตัว New กับตัว G ธรรมดานะครับ เรื่องสีไม่ต้องพูดถึงนะครับสีมีเหมือนกันนะครับสีเทาดำสีที่มีหมดนะครับแต่ว่าต่างที่โฉมนะครับโฉม All New จะมีความสวยหรูสปอร์ตมากกว่าตัวที่เป็นตัว G ธรรมดานะครับ ไฟหน้าที่ได้มานะครับ จะเป็น multi-reflector กับเป็น โปรเจคเตอร์นะครับเรียกว่ามีความต่างที่เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าที่ได้มานะครับ ต่างจากเดิมนะครับมีสปอตไลท์แต่ตัว G ธรรมดาคันนี้นะครับเป็นแบบรางน้ำ4แถบตามด้านแบบนี้เรียกว่าต่างๆกันเลยนะครับ ส่วนตัวกระจกนะครับมีความต่างความกว้าง เขาเลยแล้วก็องศานะครับองศาความเอียงที่ต่างกันนะครับนี่คือมองแบบละเอียดชัดเจนนะครับและ Smart Entry มาเหมือนกันนะครับ ตัวแม็กก็เช่นกันที่ต่างนะครับแม็กจะเป็นกราฟิก two-tone กับเป็นแบบ บอลเงินอัลลอยแบบนี้นะครับ และตัวกระจังหน้านะครับของเดิมของเขานะครับจะเป็นแบบปีกนก2ปีกนะครับแต่ตัวใหม่แล้วเนี่ยจะเป็นแบบปีกนกปีกเดียวนะครับถ้ามองจะเห็นนะตัวโตโยต้านะครับตรงนี้ นี่คือความต่างนะครับรถจะสวยหรูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แต่ ภายในนะครับเรียกว่ากว้างกว้างนั่งสบายขับง่ายสะดวกสบายเหมือนกันนะครับ ถ้าที่ผมได้ลองขับนะครับตัว All New เนี่ยพวงมาลัยจะเบากว่าตัว 1.6G ธรรมดานะครับความเบาต่างกันนะครับพวงมาลัยแบบหมุนเบาๆเลยนะครับ power ของเขานะครับ รถคันนี้ราคาต่างกันนะครับมือ2คันนี้ต่างกันอยู่ 100,000 บาทนะครับใครสนใจคันไหนนะซ้ายหรือขวานะครับโทรหาผม 094-789-4848 นะครับ2คันนี้มีโปรขับฟรี 90 วันนะครับหรือ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้น 2.59 เท่านั้นหมดเขต 31 ธันวานี้นะครับ สนใจรถคันไหนนะครับโทรหาเป้ได้เลยนะครับราคาเนี่ย 400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สนใจโทรมา 0947894848 หรือแอดไลน์ที่ pae_dimond วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป้รถเก๋งมือ2ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ